ได้
จะ
สวัสดีครับวันนี้จัมเปอร์มา
แล้ววันนี้จะต้องมาเล่นโดน
ดู
โดน
ดีใจไหม
ดีใจ
ไหนยังไม่เห็นโดนเลยนี่อยู่นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวแม่เชื่อมต่อ
และ
Wi-Fi ก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
แล้วของไปได้วางไม่ดี
นี่เชื่อมต่อ Wi-Fi
นี่เป็นโด น
มัน Wi-Fi Wi-Fi ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ชื่ออัปเดตว่าโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ต้องเปิดอันนี้ด้วยนี่ต้องเปิดอันนี้เขาบอกให้กดทีนึงให้มีไฟ มียัง มียัง ยังไม่มี ไฟขึ้นยัง ยัง ไหนยายลองดิ
ไฟจะขึ้นได้ไงมันต้องกดรีโมท
ขึ้นยังอ่ะขึ้นแล้วทีนี้
นี่พอ
ค้นหาสแกน หา ก่อน ชื่ออะไรอ่ะมันมันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> เจอยังเจอแล้วนี่ไงชื่อดี Y D U F O นี่
ได้เล่น
เชื่อมต่อแล้วทีนี้ก็เข้า เข้าอะไร เข้าโปรแกรม F Y D P T V ไปโหลดในโปรแกรมเขานะ นี่เราก็กด Play ใช่ปะใช่ดิ โอ้โห มันแจ่มเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไหนดูกล้องสิเรายังไม่ไปข้างหน้าปะเดี๋ยวแม่ถือไปให้ ใจเย็น
นี่เอากล่องไปด้วยใช่ไหม
มันมีเวลาแค่มันมีเวลาแค่ยี่สิบนาทีในการเล่นนะ ฮะ เท่าไหร่นะ ยี่สิบนาที อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาทางนี้มา มาทางนี้ มาทางนี้ มา
กดตรงไหน
มาก่อนวางก่อน
วางเลย
วางนะ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ กดปุ่มนี้ขึ้นปล่อยก่อนสิลงอ่ะ นี้จำจะขึ้น ปล่อย อ่ะไม่ขึ้นอ่ะ จำก็ขึ้น เอาขึ้น สปีด ไม่ขึ้นนะ ขึ้นดิ เออโยกไป อ่ะ
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ก็ยังไม่ขึ้นไง มันไม่ขึ้นวะยาย มันไม่ขึ้นอ่ะ นี่ยายจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> โอ้ หมุนแล้ว อ้าว
ขึ้นวะ
แรงได้เอาแรงแรง
ขึ้นดิ ดันขึ้นดิ
กูดันจนสุดแล้วมันขึ้น
ดันดันแรงแรง
ลมแรง ถ่วงมันก็หนักอะดิ
ได้ถั่วมันกันให้แม่
กำลังฝึกอยู่
แล้วแม่ก็จะสอนจำไงลูก
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีคอนเทนต์ค้นหาของ
นี่หลุดแล้วเนี่ยเอามาเนี่ย
หาของที่
อยู่ที่เดิมแบบ
ที่เราไอ้นี่กัน อันนี้ ลองเล่นดูก่อน มันยากอยู่นะ
ไม่เห็นลูกอ่ะ
ฮะ เห็นดิ ค้างอะดิ
อืม ไหนอ่ะ
โอ้ยสูงแล้ว โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เออ ไปแล้ว ลงแล้ว อ่าไม่บังคับขึ้นล่ะ เป็นไหมเนี่ย ไม่จับ ดาดันขึ้นดิดันขึ้น อันนี้ แรงอยู่นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งดีกว่า ในการ ในการบังคับโดมจัมเปอร์กำลังฝึกอยู่นะเดี๋ยวต่อไป อี พี ที่สองเราจะนี่กันไปเล่นกลางทุ่งนาโอเคเปล่า โอเคเปล่าพี่จำ โอเคไหมพี่จำ
พอ
มันตอนนี้กำลังบังคับลองเล่นมือก่อนให้เข้ามือก่อน เล่นยากอยู่เหมือนกัน ไปได้ไหม ขึ้นได้ไหม stop ก่อน ใช่ โอเค บ๊ายบายก่อนแล้วจัมเปอร์ ฝากกดติดตามก่อนเร็ว
ฝากกดติดตามช่องจัมเปอร์กับ
แล้วน้องจีน่าสไตล์บ้านทุ่งเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์มาใหม่ว่าจะค้นหาอะไรกันหรือว่าจะเอาโดมไปหาอะไร หาอะไร
หาฟัง
หาฟางหาอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
เอาโดนไปหาหมา
เออเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์เพิ่มมาเรื่อยๆเฉพาะอันนี้แล้วกัน จนกว่าโดมนี้จะพัง <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้เฮ้ย